The X infinity. Okay. ภายใต้ความจเจริญรุ่งเรืองมีความมืดซ้อนอยู่ป้อมเล่นมังกรของกดำคู่โจมตี การได้เห็นอำนาจักรอง์กรเจริญรุ่งเรืองทำให้้าตื้นตันใจอาวเลนแรงของเราถูกโจมตีฮิมาจะปกคลุมทุกทุกสิ่ง First Blood ฮีมา 真好。u 不靠家，苦中甜。 วยเมือ่อใดที่น้ำกลายเป็นน้ำแข็งเมื่อน,นั้นเราจะได้พบกันแนวบ้องกัาศรูหายไปแล้วซุปเปอร,ร์ครีมกำลังถูกส่ง,งออกไป Your tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower. Defeated. Goose. Get the done. ถูกส่งออกไปแล้วโจติฮายุ has destroyed a tower <coughs>